5
หนึ่งเอา <laughs> เรานับไม่ตรงกันด้วย
นับย้อนกัน
สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับ เราอยู่กับกีตาร์ NEKO ครับผม Daisy NEKO นะครับ
Daisy Neko ครับ
นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกีตาร์ซีรีส์ใหม่อีกแล้วจากทาง Daisy
อันนี้ก็จะเป็น Daisy รุ่นเดิมนะครับที่เห็นหน้าค่าตากันมาแล้วนะครับ
ใช่ ใช่
วันนี้ก็จะมาบอกว่า Daisy มีรุ่นพี่ขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม
หรือรุ่นน้องก็ไม่รู้ตัวมันใหญ่กว่า
ใช่ ตัว <laughs> ตัวใหญ่กว่าแต่มาที่หลัง
<laughs> ใช่
ครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะมาพูดคร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับคนที่เราแบ่งเป็นสำหรับคนที่รู้สเปค แล้วก็คนที่อาจจะยังไม่แน่ใจว่า เอ้ย มันจะดีไม่ดียังไง เดี๋ยวเราพูดให้คร่าวๆแล้วกัน อย่างแรกนะครับ เริ่มต้นด้วยการขึ้นสเปคแล้วกันเนาะเอาขึ้นสเปคให้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ปิงนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายกันให้พี่ตี้
ปิง
<laughs> เดี๋ยวยุง เดี๋ยวให้พี่ตี้อธิบายในกันว่าทำไมสเปคถึงเป็นแบบนี้และมันจะมีเสียงอย่างไรนะครับ
ได้ครับก็โดยพื้นฐานนะครับสำหรับเจ้า
ครับ
Daisy Neko ตัวนี้ครับ สเปคก็พื้นฐานเลย
ใช่แล้ว อืม
แต่ว่ามันมีความพิเศษคือเราได้ไม้เกรดแบบพรีเมียมมาเลยนะครับ
ครับ
ด้านหน้าจะเป็น Solid Spruce นะครับด้านข้างด้านหลังแล้วก็คอเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมะฮอกกานีนะครับผมแต่มะฮอกกานีสีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เนาะ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็มากับ fingerboard ที่เป็น rosewood ด้วยนะ เป็น rosewood เลย แล้วก็ตัว bridge ก็จะเป็น rosewood ถือว่าสเปคแบบโหดมาก
ครับ
แล้วราคาแบบดีน่ารักที่สุดอะไรอย่างนี้
อืม ใช่แล้ว
แล้วพิเศษเลยมันเป็นทรงคล้ายๆจัมโบ้ครับมันแบบประมาณแบบ
อืม
baby jumbo อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันจะดูกลมๆ ใหญ่ๆนะ จริงๆ คือมันเท่าไซส์ปกติแหละ
ใช่ แต่ว่ามันจะเป็นแบบทรงคล้ายๆจัมโบ้นะครับ
อืม
มันก็จะให้เสียงที่มันแบบก้องกังวานมากๆ
ใช่แล้ว
ก้องกังวานมากๆสำหรับเจ้า Daisy Neko ตัวนี้นะครับผม
ใช่ครับ เดี๋ยวเทียบกับตัวนี้ไหม ตัวนี้คือ นี่คือตัว 36 นิ้ว
ใช่
อันนี้คือมาตรฐาน
C1
41 นิ้วนะครับ ก็ ไม่ต่างกันมาก ไม่ต่างกันมาก
เนาะเรียกว่ามันเป็นทรงพิเศษละกันที่แบบมีมาในเจ้าตัว
อืม
Daisy Neko เนาะ
ใช่แล้ว
จริงๆมันจะแบบใหญ่ที่สุดเลยก็ไม่ใช่ครับ ก็ประมาณมาตรฐานนะครับ
อืมใช่ครับ
scale length ก็ 25.5 ปกตินะครับ
อืม
มาตรฐานเลย ใช้เรียนใช้ซ้อมใช้เล่นจริงจังได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ เดี๋ยวใช้คำว่ารีวิวเสียงนะครับ ก็จะแบ่งเป็น2 part นะครับ ก็จะเริ่มจากมีแบบร้องไปด้วย อาจจะเป็นยังไง แล้วก็แบบแค่เล่นเมโลดี้ไปด้วยจะเป็นยังไง โอเคครับ แต่เดี๋ยวเราพูดถึงสเปคกันก่อนเนาะ เดี๋ยวให้พี่ตี้อธิบายกันดีกว่าว่า เอ้ย รู้ได้ไงว่าไม้ spruce เนี่ยจะให้เสียงแบบไหน หรือว่ามอกกานีเนี่ยเสียงแบบไหน
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็ค้นข้อมูลครับผม
ผมก็
<laughs> ส่วนใหญ่
ง่ายๆ
โดยพื้นฐานนะครับไม้ spruce เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมีต้นกำเนิดที่แท้จริงมาจากไหนเนาะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ในกีตาร์หลายๆรุ่นรุ่นแพงรุ่นถูกไม่จะเป็นแบบ
ครับ
worldwide อ่ะไม้ spruce เขาใช้กันในไม้หน้าพอจะให้ย่านแหลมที่ดี
อืม
แล้วก็จะมาคู่กับไม้มะฮอกกานี
อืม
มันก็จะให้ย่านกลางกับย่านเบสที่ดีนะครับหรือ balance ที่ดี
อืม
มันจึงเหมาะกับการที่แบบไม้
ใช่
spruce แล้วก็ด้านข้างจะเป็น
อืม
มะฮอกกานีนั่นเองนะครับ
ครับเดี๋ยวลองดีดให้ดูสักคอร์ดหนึ่ง คอร์ดพื้นฐานนะ คอร์ด C คอร์ด C
คอร์ด C
ดีด ใช้นิ้วด้วยนะ ใช้นิ้วเปล่าด้วย มันจะมีความกังวานเนาะ
ก็อย่างเช่นลองดีด C เดี๋ยวพี่ดีด C ตามเทียบกันไปเลย
C เดี๋ยวผมพอผมก่อนนะครับ
ตัวนี้ก็จะมีความบางๆกว่านี้เพราะตัวเล็กกว่าแล้วก็ไม้ด้านหน้าเนี่ยเป็นมะฮอกกานีเนาะไม่ใช่ spruce ไม่ได้พุ่งเหมือนตัวนี้นั่นเอง
บางกว่า อืม อืม ใช่ใช่นี่คือมอฮอกกานีแค่ทั้งตัวเลย
ใช่ครับมะฮอกกานีทั้งตัวเลยเป็น
อืม
solid มะฮอกกานีด้านหน้านะครับ
อืมอ๋ออย่าลืมบอกเลยว่าทั้งสองตัวเนี้ยคือไม้ solid เหมือนกัน
ใช่เป็น top solid ทั้งคู่นะครับ
ใช่แล้วครับราคาใกล้เคียงกันด้วย
ใกล้เคียงกัน
ใช่เดี๋ยวตัวนี้ก็3ใบเทาเอ้ย4ใบเทามีทอนตัวนี้ก็4ใบเทามีทอนเหมือนกัน
สีไปทำมีทอน
ใช่แล้ว
นี้ทอนมากกว่านี้ทอนน้อยกว่าเท่านั้นเอง
ทอน ใช่ <laughs> นะครับโอเคจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ดีไซน์โดยรวมนะพี่ตี้คือคล้ายๆกันเลยดีไซน์โดยรวมคล้ายๆกันเลยแค่ตัวเนี้ยเป็นแบบว่าแบบไม้ก็คือเป็นหน้าไม้มาเลย
ใช่ครับเป็นหน้าไม้มาเลยคือแบบเป็นแบบดูเรียบๆเลยนะครับแล้วก็สเปคที่ให้มาค่อนข้างดีและสิ่งที่ชอบเลยก็คือตัวเจ้าตัว
อืม ใช่ครับ อืม ยังไงครับ
fingerboard นะครับเป็นรูป
อ่า
เรียกว่าเป็นรูปน้องแมวแล้วกันน้องแมว
ใช่น้องแมวแล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องกับน้องแมวมีปลา
มีปลา
แล้วก็มีดอกไม้แทนเดซี่แล้วก็มี
ดอกไม้ โบ
โบใช่แล้วก็มีน้องแมวนะครับก็มีอุ้งเท้าแมว
ใช่ครับ ใช่น่ารักมากแล้วมันมาฝังเข้ามาใน
น่ารักมาก
fingerboard เลยมันดูแบบ
อืมใช่
ดูดีมากเลย
ใช่มันไม่ใช่สติกเกอร์นะแล้วมันเป็นแบบว่าอะคริลิกป่ะพี่แบบนี้
ใช่ คล้ายๆคล้ายๆ abalone
คล้ายๆ อ๋อบอลลูน
มันจะเป็นลายๆแบบอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเรียบมากอะไรเงี้ยครับ
อืมมันนี่คือสายที่แบบถ่ายคอนเทนต์นะแบบจังหวะแบบถ่ายแค่ช่วงนี้อะไรเงี้ยโอ้โห
ใช่แต่มันเหมาะกับตีนะ
ยังไงพี่
มันมีความแบบมันมีความแมนขึ้นแล้วกัน
อ่า
<laughs> แต่ยังมีความน่ารักอยู่อะไรอย่างงี้
<laughs> ยังปนความน่ารักไปอยู่
ใช่
โลโก้ต่างกันเนาะโลโก้ต่างกันอันนี้จะเป็นโลโก้แบบ
ใช่
Daisy สีชมพู
คือมันจะมีโลโก้สองแบบนะครับเขา
อืมใช่ใช่เหมือนเขาดีไซน์มา
ใช่ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีเหตุผลอะไรนะ
สองแบบ <laughs> ใช่ ใช่ครับ
<laughs> ว่าทำไมโลโก้จะ
อืม
ใช้ต่างกันยังไงนะครับแต่ส่วนตัวพี่ชอบอันนี้แต่บางคนส่วนใหญ่ก็ชอบแบบนี้เพราะมันดูแบบ
ใช่ อืม
standard ดีอะไรเงี้ย
ใช่ดูสนาดดูเรียบ
แต่เราเป็นสายแบบหวานๆน่ารักน่ารักไง
ใช่ ก็เลยแบบ
ชอบแบบนี้มากกว่าใช่
ชอบอะไรแบบนี้มากกว่า <laughs> โดยรวมก็จะประมาณนี้เนาะมันจะมีความแบบ modern เนาะพี่ติด modern ด้วยมันแบบกีตาร์ไม้ทั่วไปอ่ะจะมีความแบบดูว่าเอ้ยมันดูเก่าๆอ่ะ
ด้วยความด้านหน้ามันน่าจะดูเรียบด้วยแหละแล้วก็ตัว bridge ตัวเนี้ยมันไม่ได้ให้มาเป็นเหลี่ยมๆเนาะมันให้มาโค้งมนเลยอะแบบ
สำหรับผมนะอืม ใช่ อืม ใช่ครับ
shape แบบน่ารักน่ารักคล้ายๆเกือบจะวงรีละ
ใช่ มันเลยมีความแบบ modern อะสำหรับผมอะ
ใช่
modern แล้วแบบว่ามันเข้ากับยุคสมัยมากจริงๆน้อยมากที่จะเห็นกีตาร์หน้าไม้การดีไซน์และการดีไซน์แบบนี้ถ้าส่วนมากก็จะเป็นแบบเป็นไม้ไปเลยแล้วก็มีแบบอ่ะขอบ
สวย
sound hole
เอ่อ
แล้วก็มีแบบนี้เลย binding แบบนี้เลย
หรือ side inlay
side inlay แบบนี้เลยตัว headstock ไม่ค่อยมีเห็น matching ป่ะพี่ทีไม่ใช่ไม่เรียกว่า matching เขาเรียกว่ามี
ไม่ matching เรียกว่ามันทาสีมาทำสีมา
ทาสีมาให้อ่า
ปกติก็จะเป็นสีไม้ธรรมดาอะไรเงี้ย
อืมใช่ครับตัวนี้ก็เปิดขายแล้วนะครับใครที่สนใจก็เจอกันได้ที่ทุกช่องทางของ Music Store
ใช่แล้วจะบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยครับทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครซื้อตัวนี้ไปจะมีความโชคดี ในไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องการงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้ว อืม
<laughs> มันก็
ใช่
มันน่าจะเป็นแมวกวักหรือเปล่าไม่รู้
แมวกวักแมวกวักครับตัวนี้คือซื้อไปแล้วมีโชคมีลาภเข้ามาหาคุณนะครับตั้งไว้อะไรเงี้ย
ใช่ <laughs> ตั้งไว้แบบไปหน้าร้านเนี่ยทุกร้านทุกร้านที่ขายกีตาร์อะไรเงี้ยต้องมีนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> เป็นแมวกวักได้นะสำหรับ DAISY NEKO นะครับ
<laughs> ใช่ ที่สำคัญเลยคือซื้อตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเรามีให้สแกนรับของขวัญด้วย
ใช่
เดี๋ยวจะมีใบสแกนรับของขวัญไปให้แล้วกันเนาะสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วแล้วอยากได้หรือไม่อยากได้ก็ไม่ต้องสแกนก็ได้
อืม
ก็จะเป็นพวงกุญแจให้นะครับมีสีให้เลือกด้วยนะครับเดี๋ยวจะมี่
ใช
แพ็คส่งตามไปอีกรอบหนึ่ง
เนาะถ้ามีคำสั่งซื้อมาแล้วก็ส่งทันก็จะส่งไปเลย
ใช่ครับต่อไปสำหรับคนที่ต้องการนะครับได้ยินเสียงของกีตาร์ตัวนี้นะครับว่าสรุปแล้วเล่นจริงมันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้จะผมกับพี่ตี้นะครับจะเล่นให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะมีแบบ
นั่นนะ
time stamp มาให้ว่าเป็นนี้เป็นช่วงร้องนะอันนี้เป็นช่วงเล่นกีตาร์อย่างเดียว
อ่าใช่
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวกันสักครู่ครับผมเราใช้เสียงจากตัวนี้แล้วกันเนาะพี่ตี้บันทึกจากไมค์ตัวนี้นะครับ AKG Lyra
ของดีของดี
ของดีครับตัวนี้แล้วก็พี่ตี้จะใช้ตัวนี้เป็นโซโล่นะครับ
ใช่ครับแล้วมัน
ตัวนี้ก็จะเป็นตีคอร์ด
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมาฟังเมโลดี้ตัวนี้แล้วก็มีคอร์ดตัวนี้ให้นะครับ
ใช่ ใช่แล้วโอเคตัวนี้พบกับเพลงที่คั่นหนังสือครับ
โอเค ใช่กำลังฮิตเลยตอนนี้
ใช่โอเค
one two three go เจ้าตัวอักษรหนังสือที่เขาถือไว้เพื่ออ่านยากที่จะคาดเดาว่าเขาตั้งใจหรือมองผ่านใจฉันอยากเรียนรู้เล่มที่ดูว่าน่าอ่านทิ้งเธอไว้บางตอนเจ้าหนังสือดูช่างทรมาน อ่านเจอเพียงครา เข้าใจเธอแค่บางหน้าปิดตายเก็บไว้ไม่เคยละสา เมื่อเขาจากลา ฉันยังคอยเคลื่อนไหวทุกคืนวันคานเวลา
แค่เพียงชั่วคราวลืมสายตาของเขาก่อนพบกันบางตอนอยู่บางช่วงเวลาเธอเขาอ่านจะไม่จบคงจะพบฉันคันระหว่างนะวันที่เธออ่านคงไม่ละสายตา วันนั้นคงต้องลาก่อน แหม
เสียงมันแบบ
นะ
มันเข้าตัวเลยอะ
ใช่
คือรู้สึกกีตาร์เสียงมันเข้าตัวครับก็คือเรียกว่าเสียงมัน
มัน ครับ
จากที่เล่นตัวนี้นะแล้วก็เล่นไปรู้สึกว่ามันมีความเบสขึ้นมาที่หูเลยรู้สึกว่ามันชอบมากเลยอะ
อืม ครับ
อย่างเช่นแบบ
เออ
ไม่บางอะโน้ตแบบถึงจะเล่นสายล่างๆก็เสียงไม่บาง
อืมใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวผมว่าหลังจากที่เล่นมาเนี่ยรู้สึกว่าเหมาะนะสองตัวเนี้ยเหมาะกันเพราะว่าตัวนี้คือตีคอร์ด
เหมาะ อืม
แล้วเสียงไม่เขาเรียกว่าไม่หนามากเสียงไม่พุ่งมาก
อืม อืม
ไม่ได้แบบว่ากลบเสียงอีกตัวหนึ่งที่ตัวนี้จะมีความก้องกังวานความพุ่ง
ใช่ใช่ ใช่ด้วย character ไม้มันต่างกันด้วยมันเลยเข้ากันเนาะ
อืม ใช่ ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นมะฮอกกานีก็จะมีความแบบว่าหนาๆ
หนาๆ
หนาๆแน่นๆนะครับ
เนื้อพุ่งๆใช่
ตัวพุ่งๆใสๆนิดหน่อย นะครับเมื่อกี้ก็อาจจะเล่นผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยเลย <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว DAISY NEKO เดี๋ยวพี่ตี้ลองตีคอร์ดแบบได้ไหมเมื่อกี้ใช่เมื่อกี้ยังแบบนี้
เพียวๆนะ โอ้โห
เนี่ย นะ
เสียงใหญ่นะเสียงใหญ่
<laughs> ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่นะน่าจะ หมดแล้วเนาะ สำหรับตัว DAISY NEKO ตัวนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับชื่นชอบ
ใช่
character เสียง character ของไม้หรือว่าชื่นชอบ character ของดีไซน์
อืม อืม
ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผ่านทุกช่องทางของ Music Store นะครับผม
ใช่ครับผม
แต่แล้วหรือว่ามีความถามอะไรจากสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้หรือว่าสอบถามแอดมินได้นะครับเดี๋ยวมีแอดมินมาตอบนะครับ
ใช่ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า NEKO ตัวนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วกันนะครับผมนะครับตีแล้วก็พี่ตี้นะครับ ขอจบกันตอนนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ